สามปึ๊บ
เมื่อเราเติมโฟมนะครับ เราก็ชี้มาเราก็ปรับมาตรงที่ที่เป็นสีเหลืองตรงนี้นะครับผม แล้วก็โฟมนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในถ้วยตวงนะครับ ใส่ในกระบอก ตวง เรียบร้อยครับ ก็จะไหลลงไปเรื่อยๆนะครับ
โอเค
ครับผม เรากำลังจะเติมน้ำนะครับ เราก็บิดมาที่รูปน้ำนะครับ แล้วก็เสียบจุกน้ำเข้าไปนะครับ กดให้อยู่นะครับ จากนั้นก็
เปิดน้ำไหมครับ เปิดเปิดจนมันล้นอ่ะ
อ๋อ อันนี้จะมีวาล์ว
จะมีตัวเด่น
ตัวเดนวาล์วอยู่นี่นะครับ ถ้าน้ำล้นมันก็จะออกมานะครับผม
สายนะครับ กด แล้วก็ออกมานะครับประมาณนี้ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ ปรับ
บิด
บิดตรงนี้นะครับไปตำแหน่งที่ใช้งานนะครับอยู่ตรงนี้
อ่า นี่นะครับ
ตอนนี้เครื่องก็คือการพร้อมใช้งานแล้วนะครับ
แต่ต้องเปิดลม
โอเคต่อต่อไปเราเป็นการเปิดลม เพื่อให้ ตัวถังอากาศจ่ายลมไปเพื่อผสมน้ำกับโฟมนะครับ ตอนนี้ก็จะเครื่องจะพร้อมใช้แล้วครับดูที่ปลายสายเลยครับผม
อ่า นี่นะครับ น้ำยาโฟมนะครับ ที่เรามองเห็นนะครับ ก็จะเกาะอยู่ตามต้นไม้สีขาวๆอย่างนี้ครับ
ทั้งหมดจะใช้ได้กี่นาทีนะครับเดี๋ยวลองจับเวลานะครับผม ครับน้องแพทย์จับเวลาหน่อย ใช่นะ
ครับ
ครับหนึ่งสองสาม เดี๋ยวต้องถ่ายรูปนาฬิกาด้วยนะครับ อ่าหมดเวลาครับผม ประมาณสี่สิบวินาทีครับผม